เขาหัวเป็นหนึ่งละ
อะไรอะไร ทางล่างมันลงล่างหมดแล้ว
ไกลวีเด็ดวีเด็ดไอ้วีเด็ด
โอเคครับ
คือ ข้างล่างสองโต
วีเด็ดมีกี่พอ
อะไรเอาไว้ล่ะเอาไว้ล่ะบักปอบหนีเตี่ยหนีเตี่ยมันหนีมันยันหนีไอ้แล้วเนี่ย เออเสียบตาบักดีเสียบตารวย เออตายเลยบักห้านี่ตายเลยแล้วเออตัวไกลอีกตัวไกลอีก เอาไปสัวลุมมันลุมมันได้ปะ
ตายลมละลมละ
นิด
บักห้าหนีไงบักใกล้ๆดิบักบักตู้ชุบบักตู้ชุบบักวงชุบ เออปากข้าบักภาคทั้ง
หมูออกแล้วหมูออกแล้วหมูออกแล้ว
มองถังแดงมองถังแดงมองถังแดง
กองใหม่
เออเพียงไหนหมอเล็บขบโพมาเฮาบีเด็ดมา
ดาวบอดาวบอเบิร์ด
ดาวดาวดาว
เอาไปเลยเอาไปเลย
ตัวหนึ่ง
เออ
นี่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 
อ๋อ
เออเออ
เออ
ดาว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 
ทั้งเทิงทั้งเทิงเดี๋ยวตายวะ
เป็นไรเนาะ
ก็ได้จ่ายได้ดานฝ่าเนี่ยนะ
ด้านฟ้ายังเหลือป่ะ
นั่นน่ะบ่ทันตายบ่ทันตาย
มันกำลังไปชุบมันบอกว่าเห็นแบรนด์พันบางอย่าง บัว
เออเจ็บนักเจ็บนัก
เออล่มอีบักภาคนี่
โมโหเออ สวย
คือคือคือใช่นะ
ไป
นี่หมอมึงมึงดานฟ้าที่หมอ มึงดานฟ้าที่ ด้านฟ้าที่หมอบักปอบอย่าด้านฟ้าเดือดนะ
มาแล้ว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 
รักไง
มันจะมีอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวเก็บศพตัวนี้ก่อน เก็บศพ
ตายตาย สวย
ในในตีมันอยู่หันมองหันนะ
ตาย
มันอยู่บ่
ตาย
เห็นตีมันนะมัน เดี๋ยว
ผมมีว่าผมมียังเหลือเลยตอนนี้
ครับ
เอาล่มไหมล่มไหมหมอ
มียาบ่ครับ เอากับผมบ่
ล่มหมอ
นี่
ยาอยู่บ่
มียาสิบเอ็ด
นี่นี่นี่
ครับขอบคุณครับ
กล่องยาสิบเอ็ดกล่องยาสิบเอ็ดกล่อง
คุยยุพี่หมอ <laughs> โอ้พี่ก็เอาโมโคมาเนาะบักปรับ
หนอกเต็มเลย
เอาบักเสียบดากอีกแล้วเหรออืมจะมาใกล้พี่พี่พี่เสียบดากปักปรับ อะไรอะไร ทางล่างมันลงล่างหมดแล้ว
ไกลวีเด็ดวีเด็ดไอ้วีเด็ด
โอเคครับ
คือ
เดี๋ยวเรามาล้างก่อนเถอะเห็น
ข้างล่างสองโต
วีเด็ดมีกี่พอ
อะไรเอาไว้ล่ะเอาไว้ล่ะบักปอบหนีเตี่ยหนีเตี่ยมันหนีมันยันหนีไอ้แล้วเนี่ย เออเสียบตาบักดีเสียบตารวย เออตายเลยบักห้านี่ตายเลยแล้วเออตัวไกลอีกตัวไกลอีก
ขับรถหนีไอ้ขับรถหนี
สองตีนะ
ดาวบอ
เอามาที่ละติดกระทะมาที่ละมาที่ละ
เจ็บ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 
ได้บ่บักไหนนี่ได้บ่อย่าบักไหนนี่ใส่มวนเอาไปสัวลุมมันลุมมันได้บ่
ตายลมละลมละ
นิด
บักห้าหนีไงบักใกล้ๆดิบักบักตู้ชุบบักตู้ชุบบักวงชุบ เออปากข้าบักภาคทั้ง
หมูออกแล้วหมูออกแล้ว หมูนออกแล้ว
คักๆเลย
เฮ้ยมันไอเห็นบักยิงบักแถวอันเคลื่อนที่ฟังอัน ฟังสามสิบฟังพูดน่ะ
เออ
เอาบ้ายอ่ะเอาบีเดียดบ่บีเดียดขีดนึงอ่ะ
เอาเอาเยอะเอาเยอะ เดี๋ยวเราซองมันจะบาทนะ
เรียนน้ำเรียนน้ำกวนเจ้าอยู่นี่
มานี่นี่อยู่นี่นี่
พบศัตรูแล้ว
เห็นคนบ้านนั่นน่ะ
เชื่อ อ๋อหมองตีนตีนอยู่
มองถังแดงมองถังแดงมองถังแดง
พบศัตรูแล้ว
กองใหม่
เออเป็นไหนหมอเล็บขบโพมาเฮาวีเด็ดมา
ดาวบอดาวบอเบิร์ด
ดาวดาวดาว
เอาไปเลยเอาไปเลย
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ไหว อย่าเกาอืมที่หลังนะวน
ถึงว่าได้ถึง
ไปคิวไปคิว
เฮ้ย
เอ้ยอยู่กับหมูมีอีก
เสียบดักมหาศาลโอ้โหเขาหัวจังจังดีแล้วนะเฮ้ยยังเหลืออีกเลยเฮ้ยคือไหลสู้เอาไปเอาไปเอาไป
ดานหนึ่งดานหนึ่ง
ตายวะบักดีตายวะ
สองจีได้สองจีดิ
มองนี้ตายแล้ว
นาโตพิทักษ์อะตายไหม
นี่ ตายตายละ เบิดละมั้ง
แมนมันสองตีไงฮะ ตัว
ออกกันหลายอยู่แหละ
ไอ้ว่าเขียวไอ้นะอ๋อ
โอ้ยว่าหลายหลาย
ดานป่าอะไรไอ้ไก่
ผมยิงมันดาวตัวหนึงเลยมันชุบกันได้
เออถึกถึก
อยู่ดานฟ้านะอยู่ดานฟ้านะมันอยู่ดานฟ้านะ
เออไอ้ว่า
เอามา
ไอ้ว่าเบิดแล้ว
เอาเสียบดากไปกินบักปอบนี่ปากคาบกลัวเราตัว
มันเล่นปืนยังอ่ะ
อย่าอยู่ดานฟ้าน่ะนาย
เร็ว
ไปอยู่ดานฟ้านี่หว่า
มันมีสองตัวได้อยู่ทั้งไอ้ดาดฟ้า
มา
อืม
ไปเรื่องไอ้ขึ้น ดานฟ้ากันเนี่ย
คอยว่าเนี่ย
อุ้ย
ใครว่าอะไรอ่ะ
มีขอมีหารวยมาเอา
มันมีสองตัวอีดีอุ้ยอ่ะบุมีระเบิดดึกไว้ฮะ
วิ่งได้ปะ เอ้ยยิงได้หมองใดวะ
เอาเอาระเบิดมาดึกกันนะวะ
จากมันยิงไม่ได้ใส่อีกตัวหนึ่ง
เออ
นี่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 
อ๋อ
เออเออ
เออ
ดาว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 
ทางเทิงทางเทิงเดี๋ยวตายวะ
เป็นไรดีเนาะ
ซุ้มดานฟ้าว่าได้จ่ายได้ดานฟ้าเนี่ยนะ
ด้านฟ้ายังเหลือปะ
นั่นน่ะบ่ทันตายบ่ทันตาย
มันกำลังประชุมมันบอกว่าเห็นแบรนด์พันมันยา อยู่อ่ะ
เออเจ็บนักเจ็บนัก
เออล่มอีบักภาคนี่
โอ้โหเออ สวย
คือคือคือใช่นะ
ดานฟ้ายังเหลืออยู่ดานฟ้า
ชุบ ชุบได้บ่น่ะชุบได้บ่
ขึ้นออกปอบนี่เด้
โตบ่
มองอีกสองตัว
จักโตจักโต
สองเอาเลย
หนึ่งร้อยดาวแทนความคิดถึงนะอ้วง
โอเค
สองตัวสองยาวหนึ่ง
มีตัวรถไหมมีตัวรถไหม
เออถือกู
มันชุบหมูมันชุบหมู มามามา
ไปเลย
ดีดีดี เอาเลยตึง
บักด้านฟ้ายังอยู่เลยบักด้านฟ้าเด้ออุ้ยหลายพวดฟังพวด
โอ้ยอยู่อยู่อยู่หลาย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 
ออกก่อนบ่าย
นี่บอกมึงมึงด้านฟ้าติหมอ มึงด้านฟ้าติ ด้านฟ้าติหมอบักปอบอย่า
ออกแบบบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล
ด้านฟ้าเด้อนะ
มาได้โดดโดดข้ามมาแล้ว
ไปดึงออกออกไป
ระเบิดสามสอง
ปั๊มยา ยาประทัน
ปึ๊บ
ขอบคุณครับเอื้อย
ปั๊มยา
อุ้ยบ่ได้เว้ย ก็ข่อยก็ยังโมโห
ก้อนสองปั๊มยา
เรียบร้อยขอบคุณหลายๆครับบุ้ยเดี๋ยวนะ
แรงเว้ย
เขาก็เอายังหรือเปล่า
ไม่ใช่ไอโตอยู่เด้
ใช่
เดี๋ยวเอ้ยล้มกูอีก
เตรียมเลยนะ ใช่
จอดเอายา
มีตัวมา
ด้านมาละ เบิดยัดไปไอ้
บ่มีระเบิดเดี๋ยวนะ
มาแล้วมาแล้วไอ้
มาได้มาแล้วมาแล้ว
โอ้
อืม อย่าจื้อมึงอย่าจื้อ
ไปเก็บของอยู่ใส่น้ำบัดนี่
ตบเก่าแหละได้บ่วะ ก็ได้อยู่แหละถ้าบ่มีโตดักเด้
มีหยัง
ขอบคุณนะครับ
ที่ได้เบอร์
โอ้กำลังตึงมาอยู่ตึงตึงตึง
ตัวเก่าไว้ตัวเก่าตัวเก่า เป็นอย่างจะมีตัวดักไง
มันจะมีอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวเก็บศพตัวนี้ก่อน เก็บศพ
ตาย
อยู่ตรงนี้
ตาย สวย
ในในในตีมันอยู่หันมองหันนะ
ตาย ตาย
เห็นตีมันนะมัน เดี๋ยว ทางนั้นนะ
ก่อน
สวยรู้จักไหมแสบดาก รู้จักหรือเปล่าแสบดาก
โอ้ยตรงนี้ของครบอยู่เว้ย
นี่ตัวยิงผมอยู่เทิงเขาไอ้
เอ๊ะถ้าเขาไว้
นอกหมอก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 
เอาหมอก
ครับนอกหมอกดันเข้ามาแล้วอยู่ทางค่ายล่ะ
โอเคโอเค
ขายอาหาร
ทางเขตทหารน่ะทางเขตทหารน่ะ
อ๋อมันอยู่ฟังพุ่นเนี่ยเนาะมันเขาฟังพุ่นเนาะ
ป๊าด
อยู่ศพผมไม่ไกลอยู่ศพผม ดันเข้ามาแล้ว
โอ้ยพวกจะมาเร็วแท้แค่หลีกกับยังมา โอ้ยรอดรอดรอด ยาปั๊มยา
ตบเก่ามันยังอยู่ว่าหนามันน่าจะไปแล้วแหละ
มียาอยู่สิบสองกล่อง
อ้าวบักห่านี่รุด
ขาบ้านรถสัวขาบ้านรถสัว
แลนไปแห้งเว้ย
ของของเป็นตะฟูครับนั่นนะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป
มันมีตัวอยู่หมองหันนะอ่ะเอออย่ามาให้
ตึงตึงแสบดักห้าห้าห้า
ตึงตึงเสียบดากก็ขอบคุณน้องปริว
อ๋อคือยิงได้ข่อยแท้
ขอบคุณครับ
เอา พี่ใส่
ช่วยได้ปะ
น่ะชุบชุบได้อยู่ครับชุบได้อยู่
ได้แหละ
ผมมีว่าผมมียังเหลือเลยตอนนี้
ครับ
เอาล่มไหมล่มไหมหมอ
มียาบ่ครับ เอากับผมบ่
ล่มหมอ
นี่
ยาอยู่บ่
มียาสิบเอ็ด
นี่นี่นี่
ครับขอบคุณครับ
กล่องยาสิบเอ็ดกล่องยาสิบเอ็ดกล่อง
คุยกับพี่หมอ <laughs> โอ้พี่ก็เอาโมโคมาเนาะบักปรับ
อย่าไปมาขอเก็บซุปจากของก่อน
หนอกเต็มเลย
เอาบักเสียบดากอีกแล้วเหรออืมอย่ามาใกล้พี่พี่พี่เสียบดากปักปรับ
มาพะยาวยามาไม่สิบหากอง
หากล่องเลยนะขอไอ้สิบสองกล่องมาอยู่เด้อ
อะไรเนี่ย ผมมีเอวอ
คือบ่มาหาไอ้สูสูมาอยู่น้ำไอ้พี่เมียสูไปอยู่อย่าง
เก็บโซบะ
โอ้ย ผมเถอะ
ไอ้เดี๋ยวจัดการให้
อะไรจะเอากับเสียบดากแล้วบักปอบเนี่ย
เสียขาว
เฮ้ยเก็บเสือขาวมึงตายมึงกูยิงอยู่ว่ามึงแล้วดาวคุ้ยโง่
อ้าว
โอ้ย
โอ้ยลอยไกลแล้ว
เฮ้ยพวกนี้ยิงข่อยวะ บ่บ่เห็นบักนี่บ่เห็นบักนี่บักไหนวะ เฮ้ย
มันอยู่ข้างหลังบ้ายบักไอ้ที่ว่ามันลอยผมนอกหมอกนะบ่
เฮ้ย กูตายกูตายสัวสัวกระสุนลงแล้วไปตั้งแต่แรกได้เด้อเดี๋ยวไปไปยิงมันเอาปืน
เก็บโอ้ ไอ้วอบอมีไอ้วอ
สวยพี่ทักตึกเอาหมอตึกเอาหมอ
มีอยู่หาหน่อยครับ
เอาสองตัวเลยไม่ได้
พี่ทักเอ้ย
เอาเลยครับผมมี
โอ้มันคนละตีมันคนละตี
อ๋อโอเคครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปลอยมันไปลอยมันโวเหรียญน้ำมันไหล
เดี๋ยวผมมี
คนละตีมันคนละตีมันคนละตี
เดี๋ยวมีพันแปดผม
ขอยมีสองร้อย <laughs> จุบเด็กคนหนึ่งอยู่
แต่มันเตรียมตู้อยู่มันเตรียมตู้มันอยู่ในตู้
ตึงแท้หัวหน้าแบกหน่อยได้ป่าว ห้าร้อยห้าสิบห้า
อุ้ยละอายนะ
มันอยู่ในตู้มันอยู่ในตู้แอนมันอยู่ในตู้
เว้ยไอ้วอ
โวต่อมาหนีอยู่น่ะ
ไอ้วอคือแบบไอ้วอคือแบบเหลือเฟือตอนเนี้ย เป็นคนโดดใหม่
อืมเรียนเอารถเรียนเอารถ ตึงแท้หัวหน้าแบกหน่อยได้เปล่าบัตรแววพี่บอยว่าไงพี่บอยให้ผมแบกเหรอ <laughs> เรียบร้อยพี่ก็ปากคาบแล้วมันการคัด
มา
กลุ่มจะซุบมูจนกูตายสวย
อืมเสียขาวอ่ะ
เฮ้ยที่หนึ่งต้องมาเหรอเนี่ยแบบนี้ที่หนึ่งต้องมาเหรอเนี่ย
เสื้อขาวแต่กระโดด
โอ้อยากได้ที่หนึ่งแบบอยู่เทิงฟ้าวอ่ะได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเหลือสี่ตัวนึงเขาเขาตู้ชุบแล้ว
ไม่แล้ว
มันอยู่ตู้ไรมันอยู่ตู้แล้วมันฝ่อตู้
นี่นี่เออ เอาเอาเอานี่เอาไปเอาเอาไป
ลอยมาเลยลอยมาเลยลอยมาเลยนี่
พี่ทักพี่ทักเออ
ได้บ่ได้บ่
สวยได้เยอะได้เยอะ มันอยู่มีสองตัววะน่ะเจ็บเจ็บเจ็บ สวยอยู่มีสองตัวอยู่พี่ สวยหมอโอ้ยอยากถึงซุปเด้หน่อย
เอ๊ะแล้วตัวไทย
<laughs>
ตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
ตัวเดียวเห็นอยู่
โอ้เหลือตัว
ไปไกลซุบซุบไปไกลลงมายิงเลยนะตัวเดียวตัวเดียว
ใส่ว่า เสียงตีน
มันอยู่ตั้งตั้งหลังคา
โอ้ย ทั้งหลังคาป่ะสัวเมื่อกี้ดีแล้วระวังนะ
อ๋อ
เฮ้ยอีหลีอีหลีตายเอารถสัวขามรถน่ะ
เอาขอซุปให้
ชุบเลยชุบเลย โดดกันมาเออ ไปได้คิวหน่อยเอาเลยจ้ะ
อืม แบบว่าอยากได้ที่หนึ่งแบบเทิงฟ้าน่ะได้หรือเปล่านะอืม
อ้าวเอาวะ
แบบไม่ต้องแบบไม่ต้องลงพื้น
เอาเอาที่หนึ่งเทิงฟ้าเลยเอาแม่ขาวเลย
อ๋อได้ได้ได้
เออไอ้สีตายเอาไหมที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งเถอะ
ที่แสง
ไอ้ว่าแดงแน่นอน
โอ้ย
เก็บตัวจั่ว
ไอ้วอแดงไอ้วอแดงไอ้วอแดง
ไอ้วอแดงไอ้วอแดง
ไอ้วอแดง
ถึกไปหยิบสาม รุ่มโถมมัน
เดี๋ยวมึงจือปืนพกกู สวยบักปอบว้าว
แถมแถมแถม
นี่มันก็สุดยอดไปเลยนะแสบดากมันก็เล้าใจแหละแม่ง ยิงทีในปากคาบเลยแหละ